หลังจากที่สาวผิวขาวจั๊วะอย่างแตงกวา ณัฐรดา ออกมาแก้ข่าวเรื่องแอบตีชิงกับนักร้องสาวคนสนิท ปลาดาวท็อปไลน์ หลายๆคนก็ยังคงไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนักค่ะ วันนี้ไปฟังจากปากสาวปลาดาวท็อปไลน์กันบ้างดีกว่า
มี inbox เข้ามาบ่อยมากนะคะว่า ปลาดาวเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่า มีแบบเข้ามาจีบชอบผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมเห็นนู่นนี่นั่นเหมือนอาจจะเห็นเราแบบว่าไปกับพี่แตงกวาบ่อยๆหรือว่ามีภาพที่แบบบางทีเราเป็นพี่น้องกันเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็จะแบบว่าถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนเขาอาจจะไปตีความว่าเฮ้ยปลาดาวแม่งชอบผู้หญิงหรือเปล่าทุกวันนี้ก็ยังยืนยันนะคะว่าปลาดาวยังชอบผู้ชายอยู่นะคะที่บอกว่าเป็นกิ๊กกับพี่แตงกวาอันนั้นคือจริงๆแล้วพวกเราเป็นพี่น้องกันจริงๆค่ะ สเปคหนุ่มเหมือนแบบว่าพูดยากหนูก็จะแบบว่าออกหนุ่มแบบ อ่าหนุ่มตัวสูงหล่อเข้มอะไรประมาณนี้พี่แตงกวาเขาอาจจะแบบว่าขาวตี๋อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูหนูก็จะเป็นแนวแบบตัวสูงหล่อเข้มล่ำนิดๆได้ก็ดีหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง